เราจะความยังซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย นี่คือคำสัญญา วันนี้ชา
นี่คือฉากจบของกิจกรรม Catch Me If You Can ครับ ผมแอบได้ 11 วัน เรื่องมีอยู่ว่า มีนายทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะ เกษียณ และจริงๆผมซีเรียสนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเรื่องสังคมผู้สูงอายุครับ คือคนกลุ่มนี้ กังวลว่า เมื่อเกษียณแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรดี ซึ่งเป็นวิกฤต ของวัย ครับ เพียงแต่ว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่เป็น ทหาร เขาจึง ใช้ โอกาส และวิกฤตของสังคม ไทยในทางการเมือง เพื่อต่ออายุ ความเป็นคนหนุ่มสาวของเขา โดยการยึดอำนาจและยึดทีวีครับ ผมมารู้ว่าผมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในวันที่ 23 กรกฎาคม 23 พฤษภาคม 2557 ในประกาศฉบับที่ 3 ของคสช.ครับ ผมอยู่ในอันดับรายชื่อที่ 60 คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแฟนตาซีนะครับ ที่เราจะได้ เห็นว่าชื่อของเรานั้นเนี่ยได้มีการเอ่ยในทีวีรวมการเฉพาะกิจครับ หมายความว่าทีวีทุกช่องเนี่ยเขาจะ พูดชื่อคุณนะครับ แล้วก็ เขาขอให้เป็นการร้องขอนะครับ ขอให้มารายงานตัว จริงๆแล้วปกติเวลามีใครมาขอผมให้ทำอะไรนั้นส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยปฏิเสธครับ นะครับเผอิญตอนนั้น ประการแรกเลย 1 ผมไม่ว่าง นะครับ ประการที่2 ผมไม่รู้จักว่าไอ้องค์กรที่ชื่อว่าคสช.นั้นเนี่ย มันเป็นองค์กรประเภทไหน เพราะว่าประเทศเราไม่เคยมีองค์กรนี้มาก่อนเลยครับ อยู่ดีมาเรียกผมไปรายงานตัวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผม ไม่เข้าใจครับ ไม่สามารถเข้าใจได้นะครับ โอเค ต่อให้ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ามันมีผลบังคับใช้เมื่อคุณถูกเรียกชื่อในทีวี และถ้าคุณไม่ไป ในประกาศครั้งแรกนั้นเนี่ยการไม่ไปเนี่ยไม่มีความผิดนะครับ แต่หลังจากที่ผมไม่ไปปุ๊บเนี่ยเขาได้ออกประกาศอีกฉบับหนึ่งเรียกผมไปแล้วก็บอกว่าถ้าผมไม่ไปผมมีความผิด นั่นจึงเป็นที่มาที่ผมได้รับโอกาสไปนอนที่ค่ายทหารเป็นครั้งที่สองในชีวิตและเป็นครั้งแรกที่เข้าสู่กระบวนการบนชั้นศาลทหาร นะครับ ผมจะเล่าเรื่องก่อนหน้านั้นนิดหน่อย นะครับตอนที่ผมหลบอยู่11วัน นะครับอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันนับไม่ได้ว่าเป็นการพักผ่อนนะครับ เพราะว่าผมนอนอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ย11วันโดยที่ผมไม่เคยก้าวย่างออกจากบ้านหลังนั้นเลยครับตั้งแต่ผมเดินเข้าไปและผมไม่รู้ว่าที่ที่ผมไปนั้นอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่วงเสวนาใช่ไหม ไม่ใช่วงเสวนา ก็จะประมาณ ออฟ
เอาจริงๆผมไม่ทราบผมรู้แต่ว่าอยู่จังหวัดชลบุรี เพื่อนผมคนหนึ่งเพิ่งจะเช่าบ้านอยู่ฮะเขาย้ายบ้าน นะครับได้ทำงานที่บริษัทใหม่แล้วเขาได้ยินว่าผมกำลังหาที่พัก นะครับเลย offer ให้ผมนั้นเนี่ยไปพักได้หมายความว่าก็รู้จากในทีวีแล้วครับว่าทางทหารนั้นเรียกให้ผมไปรายงานตัวผมก็เลยไป บ้านพักหลังนั้นโดยมีเพื่อนคนหนึ่งขับรถไปส่งผมและผมไม่เคยออกมาเลย นะ ถึงทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมคสช.จึงสามารถตามตัวผมได้ณบ้านหลังนั้น แต่มีข้อพิรุธอย่างหนึ่งที่ผมได้กระทำไว้ก็คือหลังจากที่ผมถูกควบคุมตัวแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกกับผมว่าเขามาเฝ้าบ้านหลังเนี้ย2 วันแล้ว แล้วเขามั่นใจว่าผมอยู่ในบ้านหลังนั้น ด้วยเหตุผลเพราะว่าตอนเช้าเพื่อนผมเนี่ยขับรถออกไปทำงานเนี่ยแต่ไอ้บ้านหลังเนี้ยมันเปิดแอร์ไม่หยุดเลยครับน้ำมันหยดครับเลยจับได้ว่ามีคนอาศัยอยู่นั้นแล้วสันนิษฐานว่าผมอยู่ในนั้น นะครับโอเควันหลังถ้าใครจะหลบหนีอย่าเปิดแอร์นะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากผมนะครับให้ทนเปิดพัดลมอะไรก็แล้วทนไปนะครับเอาล่ะ นะครับทีนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมก็คือว่า ผมได้เริ่มปฏิบัติการที่เรียกว่า Catch Me If You Can นะครับเป็นกิจกรรมในการที่จะแมวไล่จับหนูนะครับผมก็พยายามเป็นหนูวิ่งหนีไปวิ่งหนีกันมาวิ่งหนีไปมานะครับเพื่อใช้กิจกรรมตรงนี้เป็นวิธีการตอบโต้กับรัฐในเวลานั้นว่าจะเรียกว่ารัฐได้หรือเปล่าครับคือตอบโต้กับคณะรัฐประหารในเวลานั้นว่าผมไม่ยอมรับอำนาจ รัฐประหารของพวกเขา สิ่งที่เขาทำนะครับหนึ่ง เขาอายัดบัญชีผม นะครับการอายัดบัญชีผมเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับผมเป็นกรรมการอีก4มูลนิธิ นะครับและผมเป็นกรรมการ1ใน3ของผู้มีอำนาจในการลงนามในการเบิกเงินของมูลนิธิเวลาทำธุรกรรมอะไรต่างๆปรากฏว่ามีมูลนิธิแห่งหนึ่งถูกอายัดบัญชีหมดมูลนิธิเลยเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในกรรมการผู้มีอำนาจเซ็นลงนามดังนั้นเนี่ยเงินที่ถูกอายัดบัญชีจึงไม่ใช่บัญชีผมเท่านั้นเป็นบัญชีของมูลนิธิอื่นด้วย หลังจากนั้นไม่นานนะครับ มีอีกมูลนิธิหนึ่งนะครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่ามีเหตุอันควรบางประการในการที่จะไปแก้ไขระเบียบของมูลนิธินะครับปรากฏว่ามูลนิธิได้ส่งเรื่องไปถึงคณะสำนักงานเขตนะครับที่ดูแลเรื่องการเปลี่ยนระเบียบของมูลนิธิปรากฏว่าทางสำนักงานเขตไม่อนุมัติให้มีการแก้ไขระเบียบของมูลนิธิด้วยเหตุผลว่า มีชื่อนายสมบัติ บุญงามอนงค์ซึ่งเป็นบุคคลภัยความมั่นคงเนี่ยเป็นกรรมการอยู่ พอผมรับทราบเรื่องนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของผมหลังจากนั้นนะครับมีโอกาสผมลาออกทุกมูลนิธิที่ผมเป็นกรรมการอยู่หมดสิ้นเลย ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ผมยังไม่กล้าไปเป็นกรรมการมูลนิธิใดๆอีกเลยนี่เป็นผลพ่วงที่เกิดขึ้น นะครับเอาล่ะ หลังจากอายัดบัญชีแล้วสิ่งที่เขาทำต่อไปก็คือเขาพยายามจะหาตัวผมให้เจอเนื่องจากว่าผมไปแอบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่เปิดแอร์นะครับปรากฏว่า เขาพยายามจะหาข้อมูลครับว่าผมนั้นไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนจึงไปหาลูกสาวผม เผื่อลูกสาวผมจะรู้ว่าผมนั้นอยู่ที่ไหนแต่ผมไม่ได้บอกลูกสาวว่าอยู่ที่ไหน นะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ ทหารได้ขับรถไปที่หน้าโรงเรียน ที่ลูกสาวผมเรียนอยู่ตอนเย็น ก่อนที่จะเลิกเรียน ก็มีทางโรงเรียนก็ติดต่อมาที่ครอบครัวบอกว่า ตอนนี้มีรถทหารรออยู่ที่หน้าโรงเรียน นะครับขอให้ผู้ปกครองมารับ ลูกสาวผมออกไป นะครับพอผมทราบเรื่องนี้เสร็จก็ประสานงานให้เพื่อนฝูงที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ ขับรถไปรับลูกสาวผม ออกมาจากโรงเรียนนะครับ แล้วผมก็โพสต์เรื่องนี้ลงไปในโซเชียลมีเดียว่าลูกสาวผมถูกคุกคาม ที่โรงเรียน นะครับมีสื่อมวลชนฉบับหนึ่งไปสอบถามทหารที่เชียงรายที่มีตำแหน่งในเวลานั้นถามว่าทหารไปดักรอลูกสาวผมอยู่ที่นั่นทำไม เขาอธิบายบอกว่าเขายอมรับว่าทหารได้ไปที่โรงเรียนแห่งนั้นจริง แต่มีวัตถุประสงค์ที่ดีครับเห็นว่าบิดาของเขาเนี่ยถูกอายัดบัญชีเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องทุนการศึกษาจึงจะขออนุญาตเชิญลูกสาวผมนั้นไปรับทุนการศึกษาในค่ายทหารครับ นี่มันเป็นเรื่องที่ คือมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆครับสำหรับคำตอบนี้นะครับ โอเคนั่นก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นเอาล่ะผมอยู่ที่บ้านผมแอบอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งนั้น11วันครับหลังจากนั้นเขาก็มีตำรวจเข้ามาตำรวจและทหารครับเข้ามาควบคุมตัวผมนะครับแล้วก็ มัดตาผมแล้วก็พาผมขึ้นรถมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ผมพยายามจะถามเขาว่าเขาจะปิดตาผมทำไม นะครับเขาเปิดคนที่เปิดตาให้ผมได้เนี่ยคือทหารนะครับผมไม่รู้เลยว่าผมไปที่ไหนแต่ผมขออนุญาตสดุดีนายตำรวจท่านหนึ่งครับ ในขณะที่ผมถูกจับกุมแล้วเนี่ยนายตำรวจท่านหนึ่งท่านนั้นบอกผมว่า เขาไม่ทราบว่าเขากำลังมาจับกุมใคร เพราะกำลังตาม Facebook ผมอยู่เหมือนกันคือตามในฐานะของคนเป็นแฟนคลับนะครับ <laughs> ตามแฟนคลับอยู่แล้วเขาตกใจมากที่พบว่าคนที่เขามาจับนั้นเนี่ยคือผมเอง นะครับแล้วเขารู้สึกเสียใจนะครับก็บอกผมว่าคุณสมบัติ คุณเก็บข้าวของที่จำเป็นเสื้อผ้าจำเป็นใส่กระเป๋าและจะต้องเดินทางออกจากบ้านหลังนั้นนะครับผมก็พยายามจะเก็บข้าวของและของที่ผมกังวลมากที่สุดเนี่ยคือโทรศัพท์มือถือครับ นะครับผมได้เอาโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยไปซ่อนไว้ที่ตู้เสื้อผ้า นะครับแอบไว้ผมไม่อยากให้เขาได้โทรศัพท์มือถือขณะที่คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยได้ปิดลงเรียบร้อยแล้วผมพิมพ์คำสุดท้ายว่าผมถูกจับแล้วแล้วผมก็ปิดคอมพิวเตอร์ลงมี password เรียบร้อยดังนั้นเวลาเขาเปิดขึ้นมาเขาจะไม่สามารถเปิดคอมพิวเตอร์ผมได้แต่ที่ผมต้องแอบเอาโทรศัพท์ไปซุกไว้ ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยมาค้นเขาก็เป็นธรรมดานะครับหลังจากจับกุมเสร็จเขาก็ค้นนู่นค้นนี่ค้นไปค้นมาครับไอ้โทรศัพท์ผมมันตกข้างหน้านี้เลยครับปุ๊ นะครับผมนี่ยืน stun เลยนะครับผมไม่รู้ทำยังไงมองหน้าต้องตากันอยู่ เขาก็บอกผมว่า เขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกคุณสมบัติเอาไปเก็บ ผมก็แอบเอาไปเก็บอีกทีหนึ่งครับ นะครับอันนี้เป็นความกรุณาอย่างมากนะผมบอกไว้ก่อนนะถ้าผมจำหน้ากับชื่อเขาไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นอย่ามาถามผมว่าเขาตำรวจคนนั้นเป็นใคร นะครับโอเคจบเรื่องตำรวจนะอันนี้ไม่จบซะทีเดียว นายตำรวจคนนั้นถามผมว่ามีอะไรที่ผมกังวลบ้าง ผมบอกเขาว่าผมไม่แน่ใจว่าทหาร ซึ่งทหารมารออยู่แล้วนะครับจะรับลูกต่อจากตำรวจนะครับผมไม่แน่ใจว่าทหารเนี่ยจะพาผมไปที่ไหน ทำยังไง ผมจะมั่นใจว่าการถูกจับกุมผมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นที่รับรู้ทาง สาธารณะได้แล้วหมายความว่าจะไม่ใช่มีแค่คนที่จับกุมผมเท่านั้นที่รู้ว่าผมถูกจับกุมแล้วไปไหน นายตำรวจคนนั้นบอกกับผมบอกว่าเขารับปาก เขาจะดูแลเรื่องนี้ให้ผมเขาจะขับรถตามผมไปจนถึงที่ที่ผมอยู่ นะครับ แล้วเขาก็ นะแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรละผมก็เดินทางมาถึงที่แห่งหนึ่งแล้วผมตอนแรกผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะแต่ผมก็เดาว่าจะต้องเป็นค่ายทหารนะครับแล้วก็พามาในห้องแบบหนึ่งผมบอกก่อนว่าเตียงที่เห็นกันอยู่นี้เป็นเตียงแบบที่ผมนอนจริงๆนะครับห้องที่อยู่นี่ถือว่าเป็นห้อง VIP ครับ นะครับเพราะว่ามีแอร์ตัวหนึ่งตั้งอยู่นะครับแอร์นี่ค่อนข้างใช้ได้แม้ว่าอาคารหลังนั้นจะเก่าแต่แอร์นี่ใช้ได้เลยนะครับเย็นดีมากเลยนะครับแต่ปัญหาของห้องนี้ก็คือว่าเขามีแอร์ที่เย็นแต่ไม่มีผ้าห่มครับ <laughs> ผมอยู่ที่นั่น9วันครับอยู่ที่นั่น9วันถ้านับกันจากวันนะไปถึงตอนกลางคืนใช่ไหมครับแล้วก็ไปปล่อยวันเช้าวันจริงๆไม่ได้ว่าปล่อยนะครับส่งตัวผมไปที่สถานีตำรวจไม่ใช่สถานีตำรวจเป็นกองบริการของสโมสร ทหารนะครับแต่ทั้งหมด9วันทั้งที่กฎหมายมีอำนาจควบคุมผมเพียงแค่7วัน เอาละผมจะพูดถึงบทสนทนาที่ผมเกิดขึ้นและผมเรียนรู้ในขณะที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในค่ายทหารโอเคครับ ในค่ายทหารถ้าคุณจะเห็นในรูปนี้นะครับ มันเป็นภาพที่ผมขอให้ทางผู้จัดงานช่วยทำภาพนี้ให้ผมที นะครับผมอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตบอกว่าที่ตรงนั้นคือที่ไหน นะครับนอกจากไม่อนุญาตแล้วนะครับในห้องหลังนั้นเนี่ยจะมีหน้าต่างแบบนี้อยู่ และหน้าต่างเนี่ยมีกระดาษหนังสือพิมพ์ปิดอยู่ด้วยครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นความหวังดีหรือเปล่าว่าป้องกันรังสี UV ที่จะเข้ามากระทบกับที่ผมนอนอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเขาไม่ต้องการให้ผมมองออกไปข้างนอกครับว่าข้างนอกมันมีอะไรอยู่หรือตรงนี้อยู่ที่ไหน นะครับในขณะที่ผมนั่งวันแรกที่ผมไปถึงนะครับมีนายทหารคนหนึ่งเขามาคุยกับผมว่าที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเป็นทหารพื้นที่แล้วไม่ใช่คนจับกุมผมแล้ว ก็ถามว่าคุณสมบัติ คุณต้องการอะไรพิเศษไหมในขณะที่คุณจะต้องอยู่ที่นี่ นะครับผมก็เลยบอกว่าผมอยากจะได้หนังสืออ่าน เพราะผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยหมายความว่าผมไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงโดยที่ไม่มีอะไรทำเลยอยู่ในห้องหลังนั้นด้วยความกรุณาครับนายทหารท่านนั้นวันรุ่งขึ้นได้อ่านหนังสือมาให้ผมอ่านครับเป็นหนังสือธรรมะครับ นี่เป็นแต่จริงๆผมขอบคุณมากนะนี่แต่ว่าเขาไม่ได้แกล้งผมนะผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้แกล้งผมเป็นความปรารถนาดีอย่างแท้จริงเลยแต่ว่าเขามีหนังสือแค่นั้นเอามาให้ผมอ่านในค่ายทหารนะครับผมก็ได้เปิดอ่านอยู่บ้างแต่ก็ ไม่อินขอโทษทีผมเป็นเอทีนะครับก็อ่านกันพอประมาณค่าเวลากันไปนะครับแล้วก็ได้บทสนทนากันโอเค ผมอยู่ภายใต้การดูแล เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยไม่ใช่ผมคนแรกที่มาอยู่ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า เป็นบ้านรับรอง VIP ผมได้เป็น VIP นะครับแล้ววันหนึ่งครับบทสนทนาผมก็เปิดบทสนทนากับ นายสิบคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าชุด ดูแลความปลอดภัยของ VIP ผมอธิบายก่อนนะครับเขาจะมีหัวหน้าชุดอยู่คนหนึ่งเป็นนายสิบแล้วก็จะมีเด็กหนุ่มๆอีก10คนครับ ถือปืนกลสั้นทราโว ผมรู้ขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่รู้จะถามเรื่องอะไรคุยกันหมดแล้วผมถามถึงเรื่องว่าไอ้ปืนนั่นนะมันเรียกว่าปืนอะไรรุ่นไหนผมรู้ว่าทราโวนั้นเป็นปืนของอิสราเอลนะครับที่เป็นข่าวอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ วันหนึ่งผมก็ใจกล้าครับเริ่มเปิดประเด็นสนทนา ผมก็เลยบอกนายสิบคนนี้บอกว่าพี่ ผมพูดตรงๆนะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ที่ผมอ่ะผู้ต้องหาอย่างผมอ่ะจะถูกควบคุมตัวไว้ในที่นี้และไม่สามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารกับคนสนิทคนที่ผมไว้วางใจหรือทนายความได้จนว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผมอยู่ที่ไหน หลักการเนี้ยมันผิด เพราะว่าผมควรจะยังไงผมควรผู้ต้องหาควรจะมีสิทธิใช่ไหมครับผมเคยมีประสบการณ์ถูกดำเนินคดีมาหลายคดีอันนี้เป็นต้นทุนงั้นใครโดนคดีมาก่อนคิดในแง่ดีแบบผมครับไปต่อรองได้จะใช้ชุดความรู้นี้ไปต่อรองปรากฏเขาว่าไงครับ เขาบอกว่า คุณสมบัติ คุณไม่ใช่ผู้ต้องหา คุณเป็นเฉลย ไอ้สิ <laughs> ปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบเลยคือผมรับรู้สถานะที่แท้จริงนะคือผมไม่เข้าใจตอนที่ผมอยู่หลายวันที่ผมอยู่ในค่ายทหารนั้นนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถูกปฏิบัติแบบนี้ แล้วมันอึดอัดใจมากมันอึดอัดมัน คุณเข้าใจเรื่องตรรกะได้ไหมมันจะหัวมันจะหมุนวิ่งหมุนไปหมุนมาแล้วผมรู้สึกว่ามันอธิบายไม่ได้มันไม่ยุติธรรมแต่พอเขาบอกผมเป็นเฉลยเท่านั้นแหละ เคลียร์ นะครับผมก็เลิกวอลแวร์เลยเลิกวอลแวร์เลยนะครับว่านี่คือสถานะที่แท้จริงของผมโอเค อ๋อผมลืมเล่าฉากหนึ่ง เนื่องจากว่าจะต่อจาก Catch Me If You Can นะครับซึ่งเป็นฉากสำคัญเป็นฉากที่ คือยังไงคุณไม่มีทางลืมภาพนั้น มันเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจอห์นวิช คือไอตอนที่เขาทุบประตูห้องอ่ะแล้วบอกให้ผมเปิดประตูอ่ะแล้วดังมากเสียงดังมากเลย นะครับ คือในขณะที่ผมไปพิมพ์ว่าผมถูกจับแล้วผมยังไม่ได้ใส่เสื้อนะครับผมมีกางเกงแค่ตัวเดียวดังนั้นเนี่ยผมพิมพ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเสียงมันยังทุบปัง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 อยู่นะผมก็ไปเอาเสื้อมาใส่ แล้วผมก็เปิดประตูออกไปแป๊บ ผมเห็นคนประมาณ10คนครับยืนซ้อนกันไปฮะแต่ทุกคนเนี่ยถือปืนแล้วก็ส่องมาที่ผม เป็น10กระบอกเลยฮะเข้ามาที่ผม คือภาพที่คุณเปิดประตูไปแล้วคุณเห็นปืนอ่ะ คือผมไม่เคยถูกคนจี้อ่ะที่เอามีดมาจี้มาเดินเดินอยู่แล้วมีคนมาจี้เอาเงินมาเอาโทรศัพท์มาเลยผมไม่เคยมีประสบการณ์ ถูกใช้อาวุธอ่ะ ข่มขู่ถูกใช้ผมไม่เคยมี แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีประสบการณ์แบบในระดับที่เรียกว่า พรีเมียม นะครับคือเป็นปืน10กระบอกแล้ว feel จริงๆ feel เหมือนจอห์นวิชเลยนะครับแต่ว่าเป็นจอห์นวิชที่หงอยเลยนะครับแบบโดนปืนส่องขึ้นมาแล้วผมโอ้โหนี่ เป็นอาชญากรนะครับตำรวจให้เหตุผลยังไงรู้ไหมครับตำรวจให้เหตุผลบอกว่าที่เขาจะต้องเอากำลังมาแล้วก็ต้องทำอะไรขนาดนั้นเพราะว่า เขาคิดว่าคนระดับบก.รายจุดนั้นเนี่ย หากมีการหลบหนีนั้นเนี่ยจะต้องมีมือปืนหรือคนมีสีเนี่ยคอยคุ้มกันความปลอดภัยครับ นะครับเขาคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับเอาล่ะ อันนี้ก็เรื่องจอห์นวิกจบไปนะครับ กลับมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการรัฐประหารนะครับ เป็นเรื่องที่ผมได้มีประสบการณ์ขึ้นศาลทหารนะครับ คือผมไม่เคยมีจินตนาการเลยนะครับแม้ว่าจะเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบเขาเรียกว่าหลังผ่านปี53มาแล้วว่าเดือดว่าอะไรแล้วอะไรนะครับแล้วก็เป็นคดีความมาผมเคยถูกพลเอกสนธิกับพลเอกสะพังฟ้องมานะครับ เคยขึ้นศาลเคยต่อสู้กับทหารเคยอะไร แต่ว่าผมไม่เคยมีจินตนาการเลยว่าผมจะต้องถูกดำเนินคดีในศาลทหาร แต่พอถ้าคุณทบทวนเรื่องคำตอบที่นายสิบคนนั้นตอบว่าคุณเป็นเฉลยแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่แฟร์มากๆเพราะอะไรครับขณะที่คุณเข้าไปศาลนั้นเนี่ยมันเป็นศาลทหาร และคนที่ฟ้องคุณนั้นเนี่ยก็เป็นอัยการทหาร และคนที่นั่งบัลลังก์อยู่บนข้างหน้าคุณนั้นเนี่ยทั้ง3คนนั้นเนี่ยเป็นศาลทหารเป็นตุลาการทหารศาลทหาร ตอนขณะที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าผมจะต่อสู้ยังไง นะครับผมข้ามเรื่องสำคัญเรื่องนึงถ้าผมไม่พูดในวันนี้ผมคงไม่ได้ทำไม่ได้ เพราะลูกชายของเขาเนี่ยอยู่ในที่นี้ วันที่ถูกส่งตัวออกจากค่ายทหารและมาที่สโมสรกองทัพบกนั้นเนี่ย นะครับเพื่อมาทำคดีแล้วก็จะส่งเรื่องต่อผมเป็นการส่งให้สู่กระบวนการยุติธรรมนะครับผมโดนคดีแรกนะครับ ขัดขืนคำสั่งคสช.นะครับคดีที่1 2ผมโดนคดีพรบคอมพิวเตอร์เนื่องจากไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต นะครับไปบอกเขาว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกรัฐประหารยึดอำนาจทำลายการปกครองล้มล้างการปกครองอันที่3ผมโดนมาตรา116ภัยความมั่นคง นะครับ ตอนที่ผมติดอยู่ในคุก ผมถูกฟ้องมาตรา112ผมสาบานได้เลยว่าในขณะที่อยู่สู้โดยการแอบอยู่แล้วสู้นั้นเนี่ย ผมตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าผมทำสิ่งนั้นเนี่ย โดยสำนึกของพลเมือง เพื่อพิทักษ์ รัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าผมเป็นพลเมืองดีตอนเด็กๆผมถูกสอนว่า เราเด็กๆต้องเป็นพลเมืองดีใช่ไหมครับ รักษากฎหมายอย่าทำผิดกฎหมายเอาอีหามีคนเอาอาวุธสงครามมายึดอำนาจล้มล้างการปกครองเอาผมพิทักษ์รัฐธรรมนูญผมพิทักษ์กฎหมาย ผมผิดยังไง ปรากฏว่าพบมันผิดแล้วกันอ่ะก็พาผมจับผมไปอยู่ในค่ายทหาร9วันนะครับแล้วก็เอามาส่งตัว คนแรกเลยที่ผมเจอซึ่งไม่ใช่ตำรวจและไม่ใช่ทหารแล้วก็ไม่ใช่แม่บ้าน ในสโมสรตำรวจ ตำรวจคนหนึ่งเดินมาบอกผม บอกคุณสมบัติมีคนอยากพบคุณ ผมนี่งงเลย กูมานี่ยังไม่รู้กูมาที่ไหนยังไงมันยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับแต่ว่านายตำรวจคนนั้นเดินมาบอกผมว่ามีคนหนึ่งอยากพบตัวคุณ ใครครับ ทนายอานนท์นำพา ผมบอกว่า ไปเอาเข้ามาเลยครับ ไอ้ตำรวจคนนั้นยังล็อบบี้ผมอยู่เลยนะครับบอกว่า คุณสมบัติคุณไม่ควรทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ คุณไม่ต้องให้เขาเข้ามาหรอกนะไอ้นี่มันกระบวนการธรรมดาปกติไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าทางที่ดีก็ไม่ต้องให้เข้ามาแต่ผมยืนยันครับ ยืนยันให้อานนท์นำพาเข้ามาแล้วก็อานนท์นำพาเป็นทนายในคดีความของผมในคดีที่ผมโดนถูกดำเนินการในครั้งนั้นทั้งหมด นะครับโอเคครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวช่วงสั้นๆนะครับผมอาจจะเล่า เหตุการณ์ลักษณะนี้เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความผิดปกติ นะครับในกระบวนการยุติธรรมนะครับผ่านเรื่องราวที่ผมเผชิญอยู่ นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า นี่ไม่ประเทศไทยนั้นไม่ใช่หนังเรื่อง Catch Me If You Can หรือ John Wick ครับ การเมืองไทยเป็นการเมืองที่คล้ายๆกับภาพยนตร์ไทยยอดนิยมเรื่องหนึ่งครับ ที่มีด้วยกันหลายตอนและมันจะมามันสลับกันมาเรื่อยๆนะครับเมื่อโอกาสมาถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องนั้นชื่อว่าบ้านผีปอบครับ นะครับแล้วมันจะมีการยึดอำนาจหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับผมก็หวังว่าเทรนด์เรื่องบ้านผีปอบนั้นจะได้จบไปนะครับและพวกเราจะได้กลับสู่ความเป็นปกติและขอให้ มีการนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองทุกคนครับขอบคุณครับ